อะสบายดีทุกคนเนาะเข้ามาติดตามมาชมเมืม่อนี้ก็สีมารีวิวอัดลมพีซีพีงานบันบานเนาะเป็นกระบอกไม้อีกกระบอกนึงนั่แนแหละเนาะของเพื่นบ้านเพป็นได้ให้มาให้เขามาเห็ดท้ายเสหายสุดยิ่งเพป็นเห็ดมาเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วมาเห็ดท้ายเสหายมีท่ายแล้วก็เสริมพวกพวกอย่างต่างๆมันเนาะเล็กเลนะ็กน้อยๆเนาะเข็ม ดอกลูกยังต่างๆเนาะเป็นแปดมินงานแปดมินงานบ้านๆเนาะรีวิวให้ทุกคนได้เบิร์เนาะมากันเส็นถ่ายไม่ประดูไม่ประดูแกมมีแกนแล้วก็แกมหมอกนำเนาะนี่นี่เป็นแกนนี่เป็นหมอกเนาะแตงามอยู่เป็นงานแปดมินงานบ้านๆเนาะเบิร์รีวิวให้เบิร์เนาะ นี่จะเป็นถ่ายถ่ายจะเป็นถ่ายถ่ายต่ําแล้วก็บ้านเฮาเอิน่นเอิ่นเขาเอิน่นลังอ่อนเอลอ่อนเนาะลังอ่อน,นจะเป็นถ่ายสซลปลงแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาปะเดี๋ยวลองเติมล้มเบิ้องในมีเกียร์วัดล้มมีเกียร์วัดล้มยืนเนาะแต่ว่าล้มที่เฮาหลินประมาณหนึ่งวังวังเจ็ดแปดร้อยเนี่ยเนาะที่หลินเนี่ยนี่กวแปดมิ้นนี่ยซัมนี่ก็เหลือแล้วเนาะเจ็ดแปดร้อยเกินกว่าหันลูกมันก็จะปิวเนาะ นี่เป็นล้ำเล็กตัวคนโมเมนต์อลูมิเนียมเป็นล้ำเล็กเนาะเป็นสูตรยิงของเพิ่นเพิ่นได้เอามาเอาได้เ็ถ่ายให้เดี๋ยวชิมาเทสเนาะสูบลมเบิ่งอึตัวงานขาๆวๆเนาะทุกคนกำลังเลี่ยมมันหมาดเลยเนาะแล้วก็ได้เสื่อมตัวยึดยึดอ่ายึดถังแล้วก็ยึด ยึดขอนแตเขาเขาก็เาก่ากถ่ายนเนาะพึ่งงานพึ่งแล้วมันมาดเมื่อกี้นี้เนาะอาจจะเห็ุมาได้สองมื่อแล้วละแต่ว่างานพึ่งแล้วมื่อนี้ก็ได้เลยจับมารีวิวให้ทุกคนได้เบิ่งยังไงปะลองเติมร่มเบิ่งยังไงตรงงานตขวข่าวเนาะ <c oughs> น่าเจ้าของเป็นนี่แหละงานถ่ายถ่ายอ่อนเนาะหลังอ่อนก็โอเคเลยละ เดี๋ยวมีแค่กองไก่กองไก่เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มทีหลังกองไก่เนาะเปนเอนด้งานเผาวนี่จังหน่อย